ทีมแรกก่อน
พี่ไปช้อปปิ้งซื้อของเข้าบ้านพอซื้อเสร็จแล้วแคชเชียร์เขาเบ่งกล้ามให้พี่ด้วยไม่รู้ทำไมวะ
ทำไมอะพี่
For Ranger พี่ใช่
ก็พี่บอกว่า ขอใบเสร็จด้วยครับ
ใบเสร็จว่ะ
ใบเสร็จ
พี่เจมส์
ดีฮาหน่อยดีฮาหน่อยเอฟเฟกหน่อยเอฟกดเอฟเฟกหน่อยเอฟเฟกกดด้วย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 เร็ว
ใบเสร็จ
กดเร็วเร็ว
อาจารย์เอตัวเองว้ายมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมคลิปที่คุณได้รับชมต่อไปนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเกมต่างๆที่คุณได้ดูในไฮไลท์ล้วนแต่เป็นย้อนหลังของ live stream สดนั่นเองถ้าอยากรับชมแบบสดๆก่อนใครอย่าลืมแวะมาหากันด้วยนะครับที่ Twitch TV/iamsometimes แวะมาหากันด้วยนะ และตอนนี้นะครับก็มีการแจกของให้กับ Subscribe ด้วยนะเพียงแค่คุณพิมพ์คำว่าลงทะเบียนในช่องแชท ก็จะมีลิงก์เพื่อลงทะเบียนรับของที่ระลึกสำหรับ Subscriber 1 ปีครับ กรอกเข้าไปได้เลยกรอกข้อมูลเข้าไปทุกอย่างให้เลยนะและหลังจากกรอกเสร็จแล้วคุณก็อยู่บ้านชิวๆรอรับของที่ระลึกจากผมได้เลยนะครับชางและนี่ก็คือ Gift Stock 3 แบบนะครับผม3 สไตล์ random ให้กับทุกคนเฉพาะ Subscriber กระซิบเลยนะครับว่า Only at Twitch TV เท่านั้น
น้องพีนะทีมแรก
มันเบานะเอฟเฟกต์กูก็ไม่มี
โอเค
ผมไม่มี
พี่เต้แล้วก็พี่เอฟน้องพีพี่เต้พี่เอฟ
พี่โอเต้รอบนี้
พี่อยู่กับ
เราโฟกัสนะ
จะได้ไม่ทำ
นะ
ได้อันนี้คืออ๋ออันนี้คือเราทีมเดียวกันใช่ปะไป
ใช่ใช่เราโฟกัส
ใครจะเกิดริมนะ
เดี๋ยวทีมนี้มีคนล็อก2คนนี่หว่าเอ
ฟขอไปเซ็ตด้วย
ไอ้กายโอ้โห
กาย
เฮ้ยเอ้ย
ขอบผ่า
โอ้ย
ยังไม่เอาไม้เบสบอลออกไปอีกเหรอเนี่ย
มันไปก่อนเลย
อู้3-4คนตรงเนี้ยทีมตาม
อะไรวะหน้า
เอ้ยเราเอางี้ไหมเราไม่เล่นไม้เบสบอลกันไหม
ฮะ
ได้
เอาไหม
แล้วไอ้เสย
สรุปไม่เล่นเหรอ
เสยได้เสยได้
เสยได้เสยได้เสยได้
พลาดแล้ว
เสยได้ใช่ไหมเสยได้ใช่ไหม
โอ้โหกลางดงอีกแล้ว อุตส่าห์หนีมาแม่งเอ่ย
โอ้แล้วแรงจัด
แรงจัดพี่เอกช่วยด้วย
ได้เดี๋ยว
มาอยู่นี่จะไปไหน น้องกาย
โอ้โหโดนจับ มัดแขนมัดขา
พี่เอกบ็อกกี้อยู่ด้านซ้ายบ็อกกี้
บ็อกกี้นี่โดนเสยเลยไหมเนี่ย
ซ้ายมีแต่ตัวพี่เจมส์นะดูจากทรงแล้ว
แก๊งแอฟโฟนี่ต้องโดนเสยเหรอ เฮ้ยคลาสสิกอันเนี้ยใช้ปืนบาซูก้า
เอาหวัดเล่นลมว่ะ
เอายังไง
คลาสสิกคุง
เดี๋ยว
พี่เอกมันจะลงเหมือนมันจะเด้งตาม slope ลงไป
เดี๋ยวนะ
เครียดอ่ะพี่
ไอ้นี่ Final Destination ภาคใหม่อ่ะหรืออะไร
ค่อยๆมานะค่อยๆมา
เหมือนจะกำลังจะโดนนะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้
พวกเราเห็นกายไหมขวาส่งของไปเลย
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นค่อยๆคุยกันดีกว่า
ส่งของให้แล้วส่งของให้แล้ว
ส่งแล้วแม่นเลยแม่งเอ้ย
เฮ้ยน้องพีขึ้นหุ่นระเบิดได้กด E น้องพีกด E ขึ้นหุ่นดูบอลนะเหมือนจะดูบอลนะ
โอ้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 
โอ้เดี๋ยวแล้วต่อยตกเลยเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยใช่เลย
ตกเลยเหรอ
เฮ้ย
อุ้ย
ไม่กระเด็น
ทำไมไม่กระเด็นวะ
สอง
รวบเหรอนี่รวบ
แต่ได้สอง
เฮ้ยน้องพีนี่เหมือนหวังให้พี่จะตกนะเนี่ย
ไม่ใช่เลยเปล่าครับ
จัดเลย
เอาจริงเอาจริง
ไม่เมื่อกี้ผมทุบให้พี่อยู่กับที่พี่ก็เห็นอยู่พี่เจมส์
พี่
เจมส์
คิดว่าไง
เมื่อกี้ผมทุบพี่อยู่กับที่ถูกไหม
พี่เจมส์หลุดหุ่นนะพี่เจมส์หลุดหุ่นนะตอนนี้คิดดีๆพี่คิดดี
เอาว่ะ
จะทุบกวมจะโดนทั้งบนด้วย
ไม่โดนพี่เมื่อกี้ผมทุบก็ไม่โดน
เอาไปทุบข้างบนแทน
เอาหุ่นไม่เอาหุ่นหนีแล้วโยนของแน่เลยผมว่า
พี่เจมส์
3 2
2ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
หมดโอ้
ป่าทิ้งไปดีกว่า
อย่างปัญหาลุงเล้าผมเข้าใจพี่
ไม่ทำไมเวลาน้องพีตะโกนชื่อพี่เจมผมไม่ได้ยินคำว่าพี่วะ
มีพี่
มันก็ปกติอ่ะไอ้เจมส์ไงพี่ก็พูดอย่างนี้นะกาย
ใช่หร
กายลองพูดดิ
ไม่ดีไม่ดีครับ
ไม่ตอนเจมอ่ะมีพี่แต่ตอนเล็กกายไม่มี
ใช่หรอ
สัมพันธ์ทำไมติด
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยโดนได้โดนโปเตโปได้ไม่มีปัญหาโดนได้โดนได้
ใจเย็น
โดนได้ไม่มีปัญหา
ลุมต่อย
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอเคปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัย
อุ้ยแรง
แรงมากเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวโปตกลงไปต่อยลงมาอีก
อีกแล้ว
ไม่กูส่งขึ้นไปเดี๋ยวกูส่งลงมาใหม่
น้องกายใจเย็น
ปืนไฟไม่รู้เลยนะไม่เคยใช้เลย
เฮ้ย
เฮ้ยโดนปะวะ
เดี๋ยว
เหมือนคุณจะคิดเครียด
แล้วก็จบเลย
ไปเอารถถังอีกเหรอ
ขอยืมหน่อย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 
5 4 3
เฮ้ย
เฮ้ย
โดนตัวเอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไงนี่
สวยสวยพี่สวย
ชีวิตแย่จัด
เฮ้ยดีนะทัน
ชีวิตแย่มาก
โอ้58
จะตายห่าและ
ลงล่างขึ้นวงแอร์คอมโบ
จัดมาคอมโบมา
คอมโบเกิด
บ้าตายเอกช่วยด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวมีคนอยู่ข้างในเหรอเฮ้ยเดี๋ยวพี่เอกโอ้โห
เนียนเหรอเนี่ย
เนียนได้ยังไง
โอ้ย
โดนเสยเนี่ย
อัปเปอร์คัต
พี่เอกอย่า
ต่อยเลยละกัน
โอ้อยู่ตอนไหนวะเนี่ย
อุ้ย
เนียนเนียนมาตั้งแต่เลยเมื่อกี้ตอนผมเข้าไปผมเจอพี่เอกผมก็เงียบนะผมแบบ
ไอ้แหลกนี่มันน่าลงกล้วยมากเลย
เดี๋ยวโป๊ะเดี๋ยวโป๊ะ
เป็นดงอ่ะนั่นน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยส่งต่อมาแล้วส่งต่อมาแล้วพี่ส่ง
ต่อส่งมาเลย
อะไรเหรอผมอยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยอยู่ข้างบน
ข้างบนเนี่ยร้านอาหาร
ส่งเบี้ยทางขวามือเป็นทอด
ส่งมา
ไอ้หมัดเอาไอ้หมัดไอ้
แย่จัดแย่จัด
เฮ้ยไม่ได้นะเนี้ยไม่ได้นะ
ทัน
มัด
คือถ้าหล่นไปนี่พีชีพได้เลยนะข้างล่างอ่ะ
ไปสเปคมา
ต่อย
มาโอ้
ตายอยู่ตรงนั้นน่ะล่ะ
โอ้ยโหโดน
โหพีชีพจริงว่ะ
กระแทกด้วยมี damage กระแทกวะ
มีพี่ แรงโคตร
ไม่มี
ไปพี่
กูโดนคนเดียว
พี่เคลียร์กันเรานะในหลุมนั่นแหละพี่เคลียร์กันเรานะ
ไม่รู้เหมือนกันผมก็พูดไปเรื่อย
ไอ้เจมมันมีตัวช่วย
เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้
โอ้ อะไรวะโดนสอย
โอ้ยไอ้ป้อม
กูก็
ป้อมสอย
ไอ้เหี้ยปวดหัว
ชีวิตพี่เจมส์นี่
คืออะไร
โคตร confuse โคตร confuse
ทีมกูมีแต่อะไรก็ไม่รู้
ไอ้ป้อมอะไรมันใครมันเอาไปวางตรงนั้นวะน่ะ
อะไรวะ
เฮ้ยผมไม่กล้าลงกล้วยแล้วอ่ะไม่คุ้มเลยอย่างเงี้ย
เอฟสอยข้างบนมาดีกว่าไอ้ตรงเนี้ยแต่จัด
อย่า พอแล้วพอแล้ว
ระเบิด
โก
จะตายแล้วจะตายแล้วโอ้
ยลงมาให้หมด
my god
ไอ้เหี้ยลงแหละ
โอ้โหอะไรเอ้ย
เฮียอีกแล้ว
เฮ้ย
What the fuck
โห
เอ้า
combo เลย
ช่วงนี้มีคนเครียดๆว่ะพี่ผมงงว่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เต้ไอ้รูนั่นนะมันมีตัวกูอยู่ด้วยไงเลยไม่ทำ
ใช่เหรอ
กาย
ไอ้ตรงนี้สแต็กอยู่อีกคนนะไอ้ตรงนั้นขวานะ
เออ
โอ้ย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 
ไอ้เหี้ย
ไม่ก็
เยอะไปไหน
ไอ้เหี้ย
อะไรวะเนี่ย
แม่งแหล่งรวมโอ้โห
ไอ้เหี้ย ลงเลย
แล้วแม่งมันไหล ตัวแม่งเทินกัน
โอ้ยไอ้ขับ
What the
กูขับจะอ้วก
ไอ้เหี้ยไปเกกูขึ้นอีกแล้ว
เต็มไปหมดเลย
เฮ้ยอันนี้เราพีชีพกันได้หรือเปล่า
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไอ้ช่วยกูด้วย
แล้วหนีออกยากด้วย
พวกเดียวกันพวกเดียวกันพวกเดียวกัน
เราพีชีพกันได้หรือเปล่า
พี่โรเต้จะต่อยใครพี่จะต่อยใครเนี่ยมันจะโดนใครอ่ะ
เราพีชีพกันได้หรือเปล่า
เฮ้ย
ก็แต่
เอาเลยเห
ไปเลย
damage เยอะ
รอ
ไปเลย
พี่เต้
ทำไมเลยเหรอ
ไป
ไป
damage เยอะพี่
ใช่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเราออก
ไป
เฮ้ย
เฮ้ย
ยังไง
ผม
ออกยังไง
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห damage
โอ้โห
โอ้ my god
โอ้โหคุ้มโคตร
คุ้มคุ้มคุ้มโอ้โหสีแดงรถเยอะกว่า
อะไรวะ
เรามีกี่คนนะเรามีกันสองคนเหรอในเนี้ย
เราจะตายกันแล้วนะ
พี่สาม เราอยู่ไหนหมดเลย
ไอ้มันขับจะอ้วกจริงไอ้เกม
โอ้ขำจนคอตึงไง
ไอ้แล้วต้องเซตที่การยิงลงแหลก
เดี๋ยวอันนี้ไปยิงไหนเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่เคยป่ะ
What
ตกปลาตกปลาตกปลา
คือระเบิดแม่งก็น้อยไปอีกอ่ะ
ขวาบน
อันนี้ปืนอะไรมอท่าเหรอ
ไม่น่าใช่น่าจะเป็นปืน
เออมันไปไหนวะ
ฮะมอท่าเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
เนี่ยเฮ้ย
เดี๋ยว
สวยจัง
เฮ้ย
โอ้
รู้เรื่อง
ลงแรง
พี่เจมส์
ลง
เฮ้ยเปลี่ยนทิศทางด้วย
เฮ้ยลงแรงจริง
เฮ้ยข้างล่าง
เฮ้ย
เปลี่ยนด้วย
ปูผม
ไม่แล้วผมจะตายหรือเปล่า
ไม่ตายไม่ตายคำนวณ
โอ้โห
damage แล้วพี่นับไปแล้ว
มันคุ้มไหมเนี่ย
มีแต่อะไรก็ไม่รู้
คุ้มคุ้มคุ้ม
เฮ้ย
เกมไว
ไอแหล่งนี้คือซุยไซด์ได้เลยนะอนุญาต
ไม่อนุญาตดิ
เอฟ คุ้มเพื่อน
ใจเย็นเฮ้ย
ค่อยๆคุยกันพี่ค่อยๆคุยกัน
เออ
ไอ้เชี่ยบิดไดนาไมต์อีกแล้วเหรอ
กูโดนจนหัวโนหมดแล้วเนี่ยตอน
แม่งเลย
มึงเดี๋ยวมึงในทำไมอีกแล้วเหรอนั่นเอฟตะกาย
นี้
เออว่ะ
มีผมพูดว่ามีไดนาไมต์อีกแล้วเหรอ
เออว่ะมองม้าเหมือนกัน
มึงได้ทำไมอีก
มึงในทำไมอีกแล้วเหรอ
เดือดเกินเดือดเกิน
เจ็บ
อ้าวเหมือนจะโดน
อย่านะ
เฮ้ย
ลุกหลุมข้นลึกเลย
เฮ้ยแล้วตาย
เอ้ย ตาย
ว่ามันจะเชนระเบิดกันเนี่ยแล้วคนอื่นก็
เอา
เดี๋ยวนะโดน
โดนระเบิดต่อ
แล้วผม
เพิ่ม
ตาย
ตาย
เฮ้ย
เหลือหนึ่ง
เอฟผมตายไปตัวนึง ว่าเรา แล้วพี่เจมส์กับพี่เอกยังอยู่แล้วผมตาย
ไม่เป็นไรเหลือ10กับเหลือ1
โอเคโอเคพี่ชิว
เฮ้ย
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกายใจเย็นน้องชาย
ยังไงอะ ยังไง
เดี๋ยว
มันโดนสะเก็ดข้าง
โอ้
เหมือนจะเต็มเต็ม
ล่างนั่นแหละ
ย
นะอันนี้
เตะเตะเตะ
แรงจะ 3-3ฮะ
ไม่รู้
ไม่ดูเหรอ
เก็บได้เหลือ71
double kill เลยนะข้างล่างเนี่ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเลย
แล้วรถถังคือ
โอ้
<laughs> ใจเย็นครับใจเย็นครับ
อย่างนี้เลยเหรอ
อืม
ลงมาเลยลงมาเลยอยากนัวก็ลงมา
<laughs>
What the fuck
ลงมาเลยลงมา
โอ้เหยียบเลยเหรอ
ลงมาเลย
ทัน
โอ้อันชึ่งกันเนี่ย โอ้ย
แล้วพอแล้วกูเจ็บพอแล้วกูเจ็บ
เดี๋ยว
โอ้
<laughs> โดนด้วยนะ
ระเบิดเชนระเบิดเชนระเบิดเชน
ไปกดระเบิดต่อ
เอฟรอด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  โอเค
ปั๊ม
โอ้ my god เกมนี้ดูเดือดมากเลยอะ
ค่อยว้าไปหายาค่อยว้าไปหายา
พี่ไปไหน
จะโดนอบูเคนตก
พี่ระวังนะ
เปียก
ระวังไอ้ป้อมปืน
เปียกป๊อปเปอร์เฮ้ยหลบ
ปิ้ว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 
ยังอยู่ยังอยู่อยู่
ได้
ยิง
เฮ้ยหลบ
อยู่
ไม่โดน
ได้เหรอ
เฮ้ยหลบได้
ยิงไม่โดนเฉย
เชี่ยผิว
6 วิ5วิพี่5วิ
3 2
จะไม่ได้ไกลนะ
1 หมดแล้วโอเค
ไปเลย
เย้
ปูผม
พี่
ไม่หย่อนลงไปไม่หย่อนลงไปอันนี้หย่อนลง
ไอ้ไก่โดน
<laughs>
ตายแล้วเนี่ย
ไอ้ไก่โดนอีก
ผมว่าตายแล้วเนี่ย
ไอ้ไก่
ไม่เป็นไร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 
แล้วเป็นไก่ที่โดน
กูไม่ได้ตั้งใจ
Why are we still here? Just to suffer?
เสียสละเสียสละได้เสียสละได้โอเค
ไม่เป็น
เสียสละ
โอเค
หลังอย่างนี้ก็ปูพรมมา
เสียสละผมเสียสละ
ไม่โกรธผมไม่โกรธ
ด้านนี้ได้ชิวๆเลย
ผมไม่โกรธพี่ผมไม่โกรธ
เอ้ยหย่อน
ผมชิวพี่ผมชิวพี่ผมชิวผมชิว
กูหย่อน
ผมโอเคพี่
เฮ้ยบล็อกกี้ใจเย็นนะอันนี้รัก
โอ้
หย่อนกายลงไป
บักกี้
เบรอ
ฝั่งนี้ไม่มีศัตรูเลย
ไปไหนดีอะ
เอามาก่อนแล้ว standby
แล้วมาทำอะไร
เฮ้ย ปูพรมได้เลยเนี่ยปูพรมได้เลย
น่ารักนี่ไง
มา
ลุยหน่อยปูพรมหน่อยปูพรม
อุผม
ทำผลงานหน่อยเว้ยพวกเราเกม
เฮ้ยมันมีปืนคลอก
ไม่เอาปืน
ไป
ผลงานเกมเอ้ย
นี้แล้วได้ไหมพี่เกม
ไป
เอ้ยสวยเฮ้ยสวยเลย
หายแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสวยสวยสวย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้โห
โดด อุ้ยเลยนะเอ้ยเอา
โอ้ย
เฮ้ยสวยเล็ก
แล้วเอาแล้ว
ระเบิด
เอาแล้ว
เว้ย
โอ้โห
ระเบิดด้าน
รุนแรงจัด แต่ damage เท่าไหร่79
ก็
เราต้อง
79
แรงมาก
หนีออกจากที่นี่
โอ้โห
เฮ้ย
อ๋อ <laughs> มันจะไปขอบนะเนี่ย
เฮ้ยเกี่ยวอะไรกับดมตด ไม่เกี่ยว
เหมือนจะตกหรือเปล่าอันนี้
เฮ้ยติด F หุยไม่ติด
เฮ้ย วิ่งโอ้โห
โคตรเท่ ปอมยิงปอมยิง
ดู
รอด
เดี๋ยวไปไหนเนี่ย
พี่ ว่าจะฟัง
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยปวดหัวอะไรกู
ไอ้ยิงกูกระเดียกกูสั่น
คอมโบคำจอยเหรอ
ที่ไหนไม่ได้เลย
แอร์
แล้วพี่
ขึ้นหอไปขึ้นหอไปขึ้นหอไป
มันล้ออะไร
ไอ้สัตว์ไอ้
แล้วพี่
ระวังระวังจะอ้วกกันนะ
ไอ้เหี้ยแล้วพี่
เชี่ยเลย
โอ้ยอะไรอ่ะอันนี้เอาเดี๋ยว
เดี๋ยวคอม
คืออะไร
ไม่ตายอีกเหรอ
ไปตายดิ
แยงกูอย่างนั้นหนาแยง
นี่คือฝ่าเพิ่งเคยเห็น
โดนทั้งเผาโดนทั้งยิง
แล้วพี่
ไปวางระเบิด
ไอ้เดี๋ยวอะไรวะน่ะ
น้องพี่พี่แพ้ตัง
อย่ามา
เสื้อเปียกหมดแล้ว
น้องพี่รออะไรอ่ะเอา
เปิดไฟ
เฮ้ย
ใจเย็นพี่เต้
4 3 2หมดเวลาแล้ว
อย่าตั้ง
ตอบว่า
เขาบอก
อย่าขยับนะเว้ย
ได้ ผมไม่ขยับหรอก
คิดดีๆพี่คิดดีๆคิดดีๆคิดดีๆ
แกป้อมเหรอ
Think wisely
3
3 2
2
กูไม่รู้จะไปไหนเนี่ย
พี่ยังไม่ตกใช่ไหมน่ะ
ดีไง วิ่งของอย่างเยอะ
ครับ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 เลยครับเลยครับเลยพี่เชิญได้ใช้
ครับเลยครับเลยชับ
โอ้ ยาพี่เอกยา
น้องพี่ น้องพี่ไอ้สัส
ยามาจริง ขอเก็บยาก่อนขอเก็บยาก่อน
F F ตาย
เอโอเอโอ
F ขวามือมีคนยิง
รีโมทอะไรนะ
ไม่ใช่ดิ น้องพี
ของกูเล่นก่อน
แล้วเราเล่นก่อนทำไม
อย่าขยับไม่ขยับใช่ไหมมึงไม่ขยับใช่ไหม
ต่อคอมโบอีกแล้วเหรอ
คอมโบ คอมโบ
ตายระวังตาย
ไม่ขยับก็ตายขยับก็ตาย
โลบบอ
ใช่มึงตายแน่บอกเลย
โดนยิง
เงา
โอ้ย
ต่อนะโอ้ยโดนยิง
ตัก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  แล้วพี่
ไอ้ทำอะไร
เสียงแล้วพี่มันหาสั่นเลย ไม่ไหว ไม่ไหว
อย่ากั้นขับ
น้องพี่
อย่ากั้น
น้องพี่
ปล่อยมันออกมาจากกันเดี๋ยวอ้วก
น้องพี่ น้องพี่ยังกูแพ้ทาง
เสื้อเปียกปล่อยมันไปเสื้อเปียกอ่ะ
ไอ้เหี้ยก็ไม่ปวดหัวแล้วน้องพี่
เหมือนจะติดรถถังหรือเปล่าอันเนี้ย
ติดนะติดศพด้วยนะผมบอกก่อนเตือนแล้วนะเตือนแล้วนะโหแล้วครับคัตเตอร์มาด้วยไม่ใช่คนดีหมอนี่
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ย ไม่เจ็บไม่เจ็บ ผมคือเอางี้พี่เอก
เหลือนะทันนะ
พี่รักน้องปะ ยาผมขอได้ไหม
กาย ดูเลือดใครน้อยสุดเลือดมึงนี่หว่า แล้ว
ไอ้ยาเก็บหมดเลย
เอาไปหมดเลยกูจะมาฟาไม่กาย
ขอโทษขอโทษ
ไอ้ครับของด้วยครับของ
น้องพี่น้องพี่
ทีมนี้น่ารักอ่ะ
เฮ้ย
โอ้โห
กล้วยมาแล้ว
เชี่ยแล้ว
มาได้ไงวะ
แล้วกล้วยมาไกล
เอ้ย
ปลาไปไหนอะ
โอ้อะไรเนี่ย
เอ้าตายหนึ่งเหลือ 11 คุ้มคุ้มคุ้ม
คำนวณแล้วคำนวณแล้วคำนวณแล้ว เอโอ
เฮ้ย
เฉียวหัว
ได้เอ
เยอะไกล
โอ้ยโอ้ยไกลเดียว
ไกล
เฮ้ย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 
ใครว้าวนักหนาวะ
น้อง ไอ้เหี้ย
เก็บของมาตั้งช่วยเลย
มึงเก็บทำไม
เก็บของ เก็บมาตกไอ้เหี้ยเฮ้ย
ว่า เฮ้ย
เยอะไกล
โอ้ยโอ้ยไกลเดียว ไป
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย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 
กูเออ
ว้าว
โดนหมด ดู
โอ้ย
แรงแรง
โดนโดนโดนอุ้ยตาย
เออ
วิได้หนึ่ง
เย้เยี่ยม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 
เฮ้ยแล้วรถผมระเบิดด้วยดิอย่างเงี้ย
โอ้โหเอาดิอย่างเงี้ย
เฮ้ย
ไปไง
ผมระเบิดตัวเองอีก
เฮ้ยเอาว่ะ
ระเบิด
รถจะไม่พังนะ
รถใกล้พังออก
โอ้
อ๋อถึง
ไปแล้ว
ย
ด้วย
โอ้โห
โอ้โห
แรง แรงมาก
เดชี
เดชีต้า
หมดหน้าตักพี่หมดหน้าตัก
เราทำไงกับเจมส์ดีเราทำไงกับเจมส์ดี
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
ผมนิ่งผมนิ่ง
เหมือนโฮมมิ่ง
มาไม่ได้
ผมนิ่ง
แล้วตกเลยนะอันนี้
ผมกลัว
ผมนิ่งเฉียวๆหน่อยก็ได้ตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
ผมวิ่งเลยละกัน
แล้วมุมเราแบบว่ายังไงก็ตกอ่ะยิงใครก็ตก
ชิบหายแล้ว
เฮ้ย
อืม
เงี้ยว
เจ๊
อืม
อุ้ยโอ้โหไม่
เฮ้ย เอาแล้ว
เฮ้ยอ๋อ
ได้ดู
ยืนนิ่งยืนนิ่ง
ผมกรอบป้อมปืนอยู่
เอาว่า
แรงอยู่
โอ้ย
พี่ป้อมปืนระเบิด
อุ้ยแถวหมอ
สู้เลยเจมส์สวย
สวยเลยพี่
ไอ้เจมส์
เดี๋ยวว้าว
เฮ้ยแล้วลงแรง
กล้วยระเบิด
โอ้ยโดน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 
เอ้ยโอ้โห
เออ
โอ้ ย
โอ้แล้ว
กล้วยมันแรงนะ
เป็นไปได้ไหม
ระเบิดอีกที
อุ้ยแรง
อุ้ยแรง
เยี่ยมตาย
จัด
จัด
เลยตาย
เฮ้ย what
What the
เลย
the fuck
fuck?
ทำไมแรงขนาดนั้นอ่ะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
สวยพี่
แรง
โหดเกิน
สวยพี่
แรงอะไรขนาดนั้นวะน่ะ
ตาย ตายแล้วยังโดนอีก21อ่ะคือศพแตก
เหมือนจะเดินไปถึงนะทางขวาเนี่ย
แล้วเหมือน
ใช่เหรอ
ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
จะเล็งไว้อยู่แล้วนะ
ใจเย็นใจเย็น
ไม่ได้
โอเค
คือ
ถ้าไม่มีวิชากังฟูแพนด้าโดดไปไม่ถึง
แต่อันนี้คือกูไงเจมส์กังฟูแพนด้าบอย
วิ่ง
ตัวจริงอยู่นี่แล้วอโปยา
ไปโว้ย
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก
อโป
อโปมาแล้วอโปมา
เฮ้ยมัน
อโปยา
แล้ว
โกง
เฮ้ย
เลย
ไปเปล่า
โดดไม่ได้โดด
อโป
โก
ไม่ได้
อโป
ไปเปล่าบางทีอะ
อโป
โปมาแล้ว
หมดแล้ว
โปมาแล้ว
โอ้
ขออนุญาตแล้วกันนะพี่
จิ๊บ
อิ่ม
โอ้โห แม่งดีดมะกอก
ดีดมาก่อน
อุ้ยโอ้โห
อุ้ยมันโฮมโอ้
เฮ้ย เอาโดนตามกูมาเลยโอ้ยตามกูมาเลย
โห ตัวตายตัวแทน
ไปเลยพี่สูงๆเลยสูงๆเลย
น้องบีพี่ฝากด้วย
ไป
ไหว
พี่น่าจะตายแล้ว
ซื้อโด
มุมดี
โอ้โห
เทรดกันไปเทรดกันไป
โฮมิ่งไหมน้องพี่
Rocket Launcher.
ยังมีอีกชิ้น
มีโฮมี่อีกชิ้น
นินจา
ยังมีอีกเหรอ
ไปเอามาจากไหนเยอะแยะ
มันครับ homing cluster รัวๆเลย
เงี้ยว
My God
ชิป
ปั๊มอุ้ยเหมือนจะไม่ตาย
อุ้ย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 
ไม่ตาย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 
เฮ้ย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 
โห
เฮ้ยตกน้ำปะเนี่ย
ตกแน่นอนแก
เออใจเย็นใจเย็น
โอ้ย
เฮ้ยเอา
โอ้ย
โอ้ยังโดนอีก
โอ้หนึ่ง damage
ลงมาล็อกโอ้ย
ไม่ผมกลับมาหลบก่อน
เลชีต้าเป็นรูปเสือดิ
ยังมีอีกเหรอ
Rocket Launcher.
โอ
ไม่อยาก้ชิ้นจังวะ
มันเยอะเหลือเกิน
ที่มันคราฟไม่หยุดเลย
น่าจะติดตัว
แต่นี้หลบได้หลบได้อยู่
ติดนะเนี่ยอันเนี้ยติด
อุ้ยติด
อุ้ยรอบหน้าทำไง
ป้าบคัตเตอร์
รอบหน้าทำไงพี่เจมส์
เข้าหุ่นนะสิครับ
อุ้ยโอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยว
เจมาเสกอ่ะ
จังหวะมันดีมาก
กระโดดขึ้นไปเลยพี่เจมส์
เอาตกเอาตกเอาตก
เอา
เอาตก เฮ้ยเสกก็ตก
ไม่ได้ตกแต่ตัวตกเสียงด้วย เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยเจมส์
เหมือนจะเมาอะ
น้ำจะขึ้น
เหมือนจะ
มันจะแอบ เอโอ
เฮ้ย
แอบไปแน่เลย
ว้าว
お前はもう死んでいる。
Oh shit, not good.
อุ้ยมันมีอันนี้อีกแล้ว
เฮ้ย
ไม่มีได้ไงอ่ะ
ไอ้หลานนี่มาเมื่อไหร่วะ
เออลามาอีกแล้วเห
What the fuck?
ไม่รู้มันมีให้มาให้เล่นเราเนี่ย
รอ What
เรื่องมาพอดีเลย
What the fuck?
มันมาอีกแล้วไอ้ลาโถ่เอ
โอ้้
ย
ย
ขอลาไปก่อน
แล้วเราเป็นแค่หนอนเราจะไปสู้ลายยังไง
ไอ้ลานี่แม่งยังโอพี
ด่วนจัดละ ลาแม่งอย่างโกงเลย
หรือเอาออกก็ได้นะไก่
แต่ผมปรับไว้ turn สุดท้ายเลยนะ แต่เอาออกดีกว่าไป
ออกนะต้องคีย์ห้องใหม่
ไอ้รูเนี่ยไม่งานจริงๆส่งมาทีละคนเดียว
ส่งมาช็อตพี่เอกโดนยิงปุ๊บ
แอร์คอมโบอะ
แม่ง
คลิปจบแล้วนะครับ ผมหวังว่ามันจะสนุกแล้วก็พอเป็นรอยยิ้มมุมปากเล็กๆของทุกคนได้นะครับ วันนี้ใครที่เป็น bad day ก็ขอให้ดีขึ้นแล้วก็เป็น better day ในวันพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณมากฮะ